สวัสดีแฟนคลับของ Pasta Racing ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาชมการรีวิวนะครับผมชุดแต่งของ New Yaris ATIV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้ลูกค้าวิ่งไกลมาจาก จังหวัดโคราชเลยนะครับ ลงด้วยตัวชุดแต่งของค่ายเต๋อสตูดิโอนะครับผมชื่อรุ่นนั้นก็คือรุ่น Drive 68 นะครับผมกับการเปิด คลิปแบบมุมด้านหลังหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นท่อ คู่ทรงกลมนะครับผมเป็นสเตนเลสแท้นะครับ สำหรับ น้องๆที่มองหาชุดแต่งอยู่นะครับผมชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เวลาประมาณสักเกือบเที่ยงนะครับผมเราติดตั้งเสร็จก็มารีวิวให้กับ น้องๆได้ชมกันนะครับผมที่หลายๆคนกำลังรอรับรถนะครับผมตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะแต่งชุดไหนดีนะครับ วันนี้พี่พัตตาพาแนวทางในการแต่งมาให้ดู อีกหนึ่งแนวทางนะครับผมสำหรับรุ่น Drive 68 แบบนี้นะครับ เราดูมุมด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หล่อ หล่อมากครับผมสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับผมดูแบบสปอร์ตสวยงามนะครับแต่ว่าดูไม่เลอะนะครับ ไปเราไปดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับ การดีไซน์นะครับผมค่อนข้างเฉียบนะครับอันนี้คือจะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำด้านแล้วก็มีวิ่งเส้นสีแดงเพิ่มความสปอร์ตนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะครับเห็นไหมเขาดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ทำเป็นลักษณะเป็นเขี้ยวแบบนี้มานะครับ แล้วก็ตัด two-tone ด้วยสีดำด้านนะครับวิ่งเส้นสีแดงนะครับ สวยๆนะครับแล้วก็มีตัวท่อสเตนเลสแท้นะครับแต่ว่าเป็นท่อหลอกนะครับแต่มิติคือ สวยมากนะครับโลโก้ Drive 68 งานลิขสิทธิ์พร้อมทับทิม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับมุมด้านหน้านะครับผมสไตล์สปอร์ตทรง Drive 68 นะครับ หล่อๆแบบนี้ ด้านหลังหล่อนะครับผมด้านหน้าก็ไม่แพ้กันนะครับผมดีไซน์ อยู่ในระดับของความสปอร์ตแบบมินิมอลนะครับผมสำหรับด้านหน้าไม่เยอะนะครับผมแต่ว่า โคตรหล่อนะครับ เสริมดีไซน์นะครับผมลายเส้นของด้านหน้าคือตัวรถมันสวยอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่มดีไซน์อีกเล็กน้อยนะครับผมก็ จะได้ความสปอร์ตประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือมุมด้านหน้านะครับ หล่อครับใช้ได้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับใกล้ๆนี่คือส่วนของตัวสเกิร์ตหน้านะครับ ดีไซน์เป็นเขี้ยวให้รับกับตัวด้านหลังเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่ม ลายเส้นของที่เป็นตัวสี ดำด้านนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเส้นสีแดงด้วยนะครับผมนะครับแบบนี้ตรงกลางนี้ก็เล่นเป็นสีตามตัวรถนะครับ รับกับตัวเขี้ยว ตัวนี้จะเป็นดำด้านแล้วก็มีตรงตะแกรงนะครับ ส่วนนี้คือตัวโลโก้ Drive 68 แท้นะครับ ด้านหน้าก็จะ หล่อๆประมาณนี้ครับ สำหรับน้องๆนะครับผมที่ใช้ตัว New Yaris ATIV อยู่นะครับผม ก็สนใจในการแต่งรถนะครับผมสไตล์นี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวเราจบคลิปกันคลิปนี้กับมุมด้านหลังหล่อๆแบบนี้นะครับ สนใจชอบจัดมาเลยครับ สวัสดีครับ